อ่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว ซึ่งผมหายไปเกือบสองอาทิตย์เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์สอบ แล้วก็พระราชทานโรงเรียนด้วยอ่าแต่ยังไงก็ตามตอนนี้เราปิดเทอมเรียบร้อยฮะ เป็นวันแรกที่ผมได้ได้ปิดเทอมแม่อ่ะซึ่งวันนี้ map ที่เราจะมาเล่นกันเป็นชื่อว่า Mimic The Mimic Maze นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ไม่รู้มันเล่นได้หรือเปล่าด้วยซ้ำอ่ะอ๋ออันนี้มัน
ผู้สร้างทั้งหมดเลย อืมแปลกๆว่ะมักก็ว่าออกจากตรงนี้ดีกว่า Back to lobby
ซึ่งผมก็ไม่รู้มันเล่นยังไงเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไง game mode game mode game mode อืมอืม
Game mode ไปไม่ได้
นี่ไง chapter สาม
อ่ะไปได้
ฮะ about
อ๋อ โอเค งั้นเราก็ไปที่ game mode งั้นเหรอ ไม่เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะอ่ะ
อืมอืม
ชิบเป่งละ อืม เอานุ่นก่อนแล้วกัน Zombie Base ไม่ใช่แม่คืออะไรวะ ลองไปดูดิ อ๋อ โอเค เจอวิธีเล่นละ โอ้ มีหลายบทนี่หว่า หรือเปล่าไม่รู้ อ่า เราจะเล่น เราต้องร้อยมันนี้ก่อน อ่ะ โอเคมา
อืมคนเดี๋ยวคนหนึ่งเข้ามาไม่เป็นไร
ช่างมันเดี๋ยวมันก็หายไป พวกนี้เนี่ยเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ออกไปอยู่แล้ว
Yama Forest มันจะเป็นไงวะ Max Graphics รีคอมอะไรวะเนี่ย
โอ้ ภาพสวยนะเนี่ย
เฮ้ยเขาทำมาสวยอยู่นะแต่รู้สึกว่าต้นไม้มันแข็งทื่อไปหน่อย
ถือว่าเป็นธรรมชาติดี
ต้นไม้มันแข็งทื่อไปหน่อยนะ
อ๋อโอ้ เรา skip ได้แต่เราจะไม่ skip ทางสวยอ่ะ
ก็จริงแต่ต้นไม้มันแข็งแข็งมันแข็งมากแต่พวกแสงเนี่ยเขาทำได้ดีมั้ยวะแล้วเขาก็ทำแสงได้ดี
เขาแค่จัดวางแสงได้ดีมาก
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่า มัน
อือฮึ
มันรู้สึกว่ามันวนซ้ำอ่ะ
โอเค งั้นเราก็ skip เลย อ่า
มันวนซ้ำไปเรื่อย
โอเค
เรายังไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย
เอ้ย that was such
เออเลอเอ้ยเฮอเฮอร์บายดรีมคืออะไรวะความฝันอะไรแปลบอกออกเฮอร์เลอร์ดรีมเหรอ
อืม
ฝันร้าย
ไม่ทันอ่านมัวแต่เช็ค frame rate มันวิ่งได้ฮะ stamina ลดช้ามาก
ใช่ก็ดีละแปลว่าผีมัน I think I should go to
ฉันคิดว่าฉันควร
restroom
ที่จะไป อ่า reset room เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งพวกนี้
แล้วมันก็ออกแล้วผู้หญิงคนนั้นออกไว้ดีแท้ ดิฉันรูมอยู่ตรงไหนก่อนอ้ายไม่รู้จะไปยังโอ้โหมัก อีดีจีรีโคตรไวอ่ะ
เออ แต่หมดโคตรช้า
อืมโคตรดี
นี่มันเหมือนฉันอะไรวะ เอ้ยมันฝันร้ายเลยอ่ะ อ่านใหม่แป๊บ Find the reset room เหมือนฝันร้ายเลยอ่ะ ฉันไม่อยากจะกลับไปนอนอีกแล้ว ฉันต้องการที่จะไปหา reset rooms แล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่า reset room มันคืออะไรเนี่ย
น่าจะเอ้ยทางนี้เหรอวะไม่ใช่อืมทางไหนกันแน่เราน่าจะต้องตรงไปด้านหน้าก่อนไหม
นี่ไงบ้าน
เอ้ยนี่นี่นี่จะเราจะ
เออ reset room อ๋อ มันก็คือ ปวดขี้สิท่าฮะ
No leave me alone. Are you sure I can help you if you need anything?
ฮะ
You can help me.
คุณโอเคไหม ไม่
I guess I do have little
ปล่อยฉันอยู่ที่คนเดียวนี่แหละ แล้วแน่ใจเหรอ ฉันสามารถช่วยได้นะ ถ้าคุณต้องการอะไรสักอย่างนะ Can you help me? I get I need something
Of course.
เอ้ย ช่วยฉันหน่อย ได้ไหมฉันคิดว่าฉันมีปัญหาเรื่องนึงที่จะให้คุณช่วยเล็กน้อย
What do you need?
ได้สิ แล้วมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไปข้างนอกให้หน่อย
Go outside, buy my magic ring and face.
หา หาแหวน
อ่ะฮะ
Magic and fill it แล้วก็โยนมันเข้ามาในห้องน้ำที่ฉันอยู่นะ โอเคได้ อ้าว แล้วเราจะไปหา หา
โอ้โหเราจะเจอไหมเนี่ยแล้วคือเขาบอกว่ามันอยู่ด้านนอกใช่ไหม
หา ใช่
อ้ายเจอผีอ้ายเจอผีมันยืนโกงโจงอยู่เลย
อ้ายเจอ
เมื่อกี้ผีมันอยู่ด้านนอก มันยืนโกงโจงอยู่เลยนี่
อื้อหือขนาดนี้แล้วปิดดีกว่า
มีผีแน่ รีบบิดเลย
เอ๊ะแล้วเราจะไปหาแหวนจากไหนวะ
เขาบอกว่า
คุณผู้หญิงนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ
ไม่รู้เขาบอกว่า คุณผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่ามันแหวนอะอยู่ด้านนอก outside แต่ ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน อืม อยู่ด้านนอก อยู่ด้านนอก เราต้องหาแหวนใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะ เหมือนว่ากูจะเจอแล้วอ่ะ อืม วิ่งกลับเลย
ใช่เหรอ
ว้าวนี่ไง Magic Wings
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เผลอไปกุเผลอกด E คุยกับผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่ง
อ้าวเชีย ฟิลเออ feel here อะสอดเข้าไปข้างใต้นี่ว่ะ สอดสอดให้หน่อยสิ
นี่กด E เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันมีเขียน feel feel here
Feeling Toilet อะไรน่ะ กดเลย
อ่า โอเค ฉันหวังว่ามันจะไม่ผิดระแหวนนะ อ้าว แล้วเราก็ กลับมาอยู่ตรงนี้
อ่ะ
Meet my little friend
แล้วทางก็เปลี่ยน
ฉันก็
Meet My Little Friend
ไปพบโอ้กูเจอเพื่อนมันละ
คุยกับ อะไรโอเคกูเจอเหมือนกันละเพื่อนเขาตัวสูงมากเลย
ใช่แล้วเขาบอกว่าอะไรวะ Find the magic snow อ่า fake
Magic Snow อ้ายเจอผีอ้ายเจอผีรู้แล้วทำไมถึงเกมนี้เขาให้ stamina มาหมดช้าๆโอ้โหเดินฝ่าแบบนั้นเลยเหรอวะโอ้ผีผีผีผ
กูเดินฝ่าไม่สนใจอะไรแล้ว
ี
ถ้าเป็นไปได้กูจะพกขวานมาด้วย เจอขี้
ผีต้องเจอกับพระธรรมะธัมโมพีท my little friend พูดบ่นอะไรนักหนาอุ้ยก็
อู้ อู้
Magic Snow เหรอ
ไม่รู้ว่าจะซ่อนผียังไงด้วยนะนี่ ตอนนี้ก็ใส่เกียร์หมาอย่างเดียวเลย แอ
เอ้ยต้องเอ้ยมันมีกล่องให้ทำ unlock อะมันน่าจะต้องใช้
กูมีคีย์โอเค
นี่ไง Get Fake Snow
อ้าวแล้วกูคิดว่าเราแย่แล้วล่ะ
ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยตามมาแค่วิ่งวิ่งไปแค่นี้แบบ
อืม
วิ่ง
วิ่งกลับเลยนี่
จะบอกว่าวิ่ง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 อยู่เลยโอเคมันเลี้ยวละมันเลี้ยวละ เออตอนนี้ stamina ก็หมด
แอนแล้วไงต่อวะ Meet
ไม่รู้
my little friend เอ้าเดี๋ยวเราก็มีไอ้นี้แล้วนี่
แล้วเราจะต้องไปใส่สักที่หนึ่งอะ Throw in the old well อ๋อคือต้องหา
โอ้โหแล้วมันอยู่ตรงในนู้นด้วยอ่ะ มันอยู่ในนู้นแป๊บนึง กลับถอยมาเลย มันอยู่ในฝั่งที่ผีมันเดินไป แม่ ซิ่งเลยซิ่งเลย
โอ้รีบ speedrun รีบ speedrun เร็ว
นี่ไง
รู้สึกว่า
โอเค รอดแล้ว
ที่
อ่า แม่ นั่นใครนั่นอ่ะ
แมปภาพสวยไหนมันมันแม่ตัวสูงตัวยาวตัวเปรตมีร่มอยู่ด้วยอ้าวหายไปแล้ว
กูนี่ดุ้งเลย อุ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
<coughs> มีใครมาฟันดาบแถวๆนี้หรือเปล่า
What the hell เอ้ยมันเป็นหลุมสีขาวที่มีควันออกมา
อืม อ่า พวกกูมาอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วกูอ่านซับไม่ทันด้วย
แล้วเราวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวเราก็รู้เองว่าว่าที่นี่คือที่ไหนเรารู้สึกว่ามันจะมีผีด้วย We need again เอ้ย We meet again อะคืออะไรพวก
เจอกันอีกแล้วนะ
เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือมีผี
เบิร์นสี่
เอ๊ะ
สี่อย่าง ของสีชิ้น กูไปแล้ว
Oh my god Oh my god Oh my god ตัวเฮีย speedrun เนี่ยเฮีย
นี่มุดเลย
เอ้ยผีอย่าทำตัวเฮียเลยกูตายมันไม่ค่อยน่ากลัวผีในเกมเนี่ยมันมันไม่ได้มาเงียบๆจับแกโป้มเออใช่ภาพมันสวยแต่ผีมันค่อนข้างที่จะโมเดลจะกังมากมาเอโลเจอผีก็เออแต่แต่โมเดลผีเนี่ยมันมันดูทื่อๆแข็งๆว่าไหม
เฮ้ยแต่ภาพสวยสะบัดเลย Roblox เว้ย Roblox มึงต้องเข้าใจ
มันแบบมันไม่ค่อย smooth โอ้ยขนาด The Mimic ยังทำได้เลยอันนี้อันนี้เป็น The Mimic Mask เลยนะเว้ย้
อู กูถอยเลยดิ
อืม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 อือหือขนาดนี้เลยวิ่งเข้ามา
มันบินเข้ามาเลยล่ะ
เออนะมันลอยตัวนี่หว่ามันไม่ได้วิ่งมันไม่ได้ใช้เท้าต้องหาไม้เพิ่ม
ฉันเจอแล้วหนึ่งไม้
นี่คือไม่เจออะไรเพิ่มเลยเจอแต่ความว่างเปล่า
โอเคกูถอยละ แอน
โอ้โห เฮ้ยกูท้อเลยไม้มันอยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผีตอนนี้ไม่เจอผีเลยเจอผีไหมมัก
ไม่เจอเจอไม้แล้ว
อ่ะยังบ่เจอสักแท่ง เย your little friend your little friend เกือบตายได้ไง
บอกไปมันจะไม่มันจะไม่มาลากไส้กูใช่ไหม
ก็เจอกลุ่มก้อนควันอีกละคืออะไรนะอ้ายบอกเข้าใจ นี่ เอาจริงนะภาพสวย
โอ้มันอยู่ข้างหลังเรา มันอยู่ข้างหลังกู <coughs> นี่ไงไม้อีกแล้ว กูย้อนสอดกลับงี้เลย อู
เจอ้ผีอีกละ
ไงจ้าตาเอง
ผีมันวิ่งไปตรงนั้นทำไมวะ ไล่เหรอ่ะมันไล่มึงเหรอ่ะ
ไม่ไล่แล้วมันไปแล้วก็ไปแล้วเหมือนกัน
ต้องรีบหาไม้แบบ speedrun ละมั้ง
โอ้ไม่ต้องพูดกูก็รู้แล้วล่ะอันสุดท้ายแล้วนี่ นี่ไงกูเจอละ
ทำไมมึงเจออย่างเดียวเลยวะ
กูเดา pattern ออกว่ามันน่าจะอยู่ตรงไหนบ้าง แม่ มีสี่ทางสี่ไม้นี่กูไปทีละอันเลย ไล่จากขวาไปซ้าย
อ้ายไม่เจอไม้สักแท่งอย่าบอกว่ามึงไปทางที่มึงเคยไปมาแล้วแน่เลย ตรงนี้ใช่แน่ๆ เดี๋ยวดูผีให้ อุ้ยไอ้ ฮะ ผีมันผีมันผีมันบินหลังกูแล้วมันไม่ฆ่ากู
โอ้ชัด
โดนเหมือนกันนะ มัก speedrun มามัก speedrun เอ๊ะทำไมหน้ายืดอยู่ตอนนี้
โอ้กูต้าอย่างงี้
ตายเหรอ
ตายเฮียรออะไรอ่ะ
ชิบหายละ แต่ว่าอ้ายต้องไปหาไม้สินะ ไปทางไหนอะเฮ้ยนี่ใช่ไหมว่าไม้เอาไม่ใช่ไม่ทางตันนี่หว่า เอ๊ะหรือว่าใช่ โอ้แต่มันแย่อย่างหนึ่งอะถ้าเกิด stamina หมดอะเราไม่สามารถแบบกดวิ่งต่อได้ แบบต้องร้อย stamina เต็มก่อนถึงจะวิ่งต่อได้อะ โคตรแย่ หืมผีผีผีตัวสีขาวจับล่มกำลังวิ่งไปทาง สักทางหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย มักผีมันมุดมันมุดไปอีกทางละมัก
แม่งทางไหนวะไอ้เฮียกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กูอยู่ไหนใครก็ได้บอกสันที
โอ้ยโดนไล่ มาเอโล
กูหลง กูหลง เจอแล้วแต่กูหลง
ไม่เจอไม้เลยเหรอ อืม โอ้ยโดนผีไล่โอ้ยหน้ายืด
มึงก็อย่าไปให้มันอยู่ตรงนั้นสิว่าแล้วกูจะกลับไปยังไง
ตอนนี้คือล่อผีมาทางอื่นอยู่
ไม่ใช่กูไปแล้วตายใหม่นะ
ไม่ตายหรอก หืมผีแม่งลอยมาเลย ตอนนี้คือล่อผีไปโคตรไกลอ่ะ
โอ้ยเนาะ
เร็ว
แล้วทางกูก็เปลี่ยนอีกไอ้หาลาก
รีบ speedrun เอ้ยผี warp ได้ผี warp ได้ มาร์คผีมันหายตัวได้มัน warp ได้มาร์ค
แม่ม แล้วกูอยู่ไหนก่อนเนี่ย แม่งกลับทางเมื่อกี้ไม่ได้กูเลยต้องกูเจอมาละ
ชิบหายละ ผีมันวาร์ปได้ มันน่าจะวาร์ปไปหามึงแน่เลยปอนคิว ก็คือถ้าเกิดมึงออกมามาเผาไม่ได้พวกกูก็จะแบบนี้พวกกูจะไม่ได้ไปที่อื่นต่อ ไอชิบหายโอ
กูติดอยู่ในวังวนเขาว้งกตนี่
ย เฮ้ยมันออกง่ายนะเขาวงกตตรงนั้น
คือมันมีผีไงที่กูต้องไปอ่า โอ้แม่เยส ไหนบอกไล่ผีวะ
อืมคือเมื่อกี้ผีอ่ะมันมันเพิ่งไล่กูไปเอง เฮ้ยผีผีไอตูดเหม็นไอตูดขาวอ้าว ผีแม่งหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ย จบแล้วเหรอ
อ๋อ
ฮะ จบแล้ว
แค่เนี้ย
แค่นี้ โอเควันนี้สั้นๆเลยอ่ะ ก็วันนี้ก็มาแบบสั้นๆหน่อยนะก็ส่วนนี้ก็ถ้าเกิดงงๆเรื่องราวไงก็ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ผมก็งงเหมือนกันมันอะไรก็ไม่รู้แต่
ลวง
ภาพสวยมาก อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกลับคลิปเพียงเท่านี้แหละนะเพราะว่าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วสำหรับเกมผีเกมนี้ซึ่งมันก็ยังมีอีกตั้งหลายชัปมันก็ยังมีอีกตั้งหลายบทนะซึ่งเราจะมาทำตอนภายหลัง
ใช่เขาทำแสงได้ดี
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ